งาม งามขนาดเลย จะให้รีวิว นี่ค่ะ มาเดินหาเห็ดนะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากๆเนาะ นี่เราสา จะพาดูบรรยากาศนะคะ โอ้ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะบรรยากาศ นี่ค่ะ ต้นสนสวยมากๆนะคะ บริเวณนี้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนไทยที่อยู่เมืองไทยและเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ โอ้ตอนนี้ <laughs> ลมแรงมากๆนะคะ เดี๋ยวสาพาเพื่อนๆมาเดินป่าหาเห็ดเนาะ อ่า ช่วงนี้จะเป็นเห็ดยานะคะ จะดูว่า มีเห็ดเยอะไหมนะคะ เดี๋ยวตามสาไปดูนะคะ โหลมแรงมากเลยอะ ไปกันเลยค่ะ ตอใหญ่นะคะเพื่อน โหป่านี้จะเยอะมากๆนะคะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นเลย ป่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ นี่ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็คือจะเป็นต้นสนหมดเลยเนาะ ให้ดูบริเวณนะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีใครมาเดินเท่าไหร่ เพราะว่า บ่ายคอยแล้วเนาะ บ่ายสามคอยแล้ว มันค่อนข้างที่จะมืดเร็วนะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกเนาะ นี่ค่ะ โอ้สานั่งดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีคนเดินเลยเนาะ เดี๋ยวสาจะเดินไปบริเวณรอบๆนะคะ พาเพื่อนๆไปชมวิวกันเนาะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้สาไม่แน่ใจว่าเป็นผักกินได้หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเนาะ เหมือนผักกาดนะคะ ผักกาดป่าเนาะ ไม่แน่ใจนะคะ สาก็จะไม่เก็บเนาะ นี่ค่ะ ขึ้นเยอะเลยอ่ะ นี่ค่ะ ใบงามงาม จะเป็นทุ่งหญ้าหมดเลยนะ แต่ตัวนี้หญ้าตายนะคะ ต้องมาหน้าช่วงหน้าร้อน หญ้ามันจะขึ้นแล้วเขียว เวลาลมพัดมันจะมีดอกหญ้าสวยมากๆเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ วิวตรงนี้จะสวยมากๆเลย นะ สวยนะคะ นี่จะถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะคะ อืม สายเห็นเห็ดละ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดอะไรไม่รู้ สวยมาก นี่ค่ะ โอ้ Amazing มากเลย สาเพิ่งเคยเห็นนะคะ เดินทุกครั้งไม่เห็นนะ แต่วันนี้เห็นนะคะ โห คล้ายๆเห็ดหลินจือนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติสวยงามจริงๆ ดอกงามงาม อืม มีแดดแล้วค่ะ แดดมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นเนินนะคะ